เล่นเพื่อให้ในด่านของโครงการสปทฮอนด้าวิ่ง31ขาสามัคคีครับพบกับเพิร์ดมีนและกาฟิล
เย้
สามคนนี้จะมีหนึ่งคนเป็นตัวแทนมาโชว์พลังเสียงครับ
ครับ จริงเหรอครับพี่
จริงฮะคุณเพิร์ดครับ
น้องเพิร์ดร้องเพลงได้จัดไปค่ะ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไป รับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจน เจ็บบา
ลูกแม่ ลูกแม่ แม่
สมาธิและความมุ่งมั่นจะทำให้เราผ่านด่านนี้ได้ครับ
คนแรกก็ชื่อว่าน้องเพิร์ดครับพี่ พร้อมแล้วไปได้
มาแล้วครับเพิร์ดครับสมาธิลูกสมาธิแน่วแน่มุ่งมั่น
มันเอียงนะคะค่ะ
คลานมาแล้วครับค่อยๆมาครับ ดีมากลูกดีมาก จะถึงต้
ว้าย
ปะโถเอ๋ยแม่
โอ้
เกิดลื่นครับไม่ผ่านด่านครับคนที่สองครับ
น้องมีนระวังไปได้
ทรงตัวสมาธิลูกโอ้โหมาเร็วครับมาได้เร็วมากครับ
โอ้โห
มาดีครับมาดีครับค่อยๆมาลูกระวังอย่าเสียหลักนะครับ ดีมากโอ้โหเร็วครับบอลมาแล้ว
ถึงจุดแล้วลูกบอลมา มาแล้วมีน
ก้ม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 
ยังไงโอ้ย
โอ้โห
แถวบ้านเรียกว่านิดเดียวอ่ะ
ชนขอบนิดเดียวไม่ได้ครับ เล่นเพื่อให้คนสุดท้ายครับหัวหน้า
น้องกาฟิลครับ
นะเหมือนเดิม
เท่าไหร่ครับ200 อ่ะครับ
10,000 10,000 10,000ครับรับได้
10,000
10,000 ครับ
จัดไปน้องกาฟิลทำไม่ได้นะลูกไปได้
มาแล้วครับกาฟิลครับโอ้โห
กาฟิล โอ้โห
โอ้โหกาฟิลครับมาเป็นการทรงตัวขั้นสูงครับ
โอ้โห
มาถึงนะครับกาฟิลถึงเป้าหมายครับ
ลูกบอลมา
กาฟิล บอก เอ้ย
กาฟิลขาตกน้ำวาย
และในด่านของโครงการสปทฮอนด้าวิ่ง31ขาสามัคคีนะครับเราทำไม่สำเร็จครับ
เย้
โครงการสพทฮอนด้าวิ่ง 31 ขาสามัคคี
แม่คือทุกๆคน ถ้ายังจำได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
ร่วมส่งเสริมทุกความสามารถของน้องๆกับโอวัลติน
กลับมาพบกับ 20 ปีซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจเล่นเพื่อให้ครับ วันนี้เรามีตัวแทนมาแล้ว 3 คนนะฮะ คุณภูมิ คุณฟลุก และคุณสเปค ความแข็งแรงและความรวดเร็วจะทำให้เราผ่านด่านนี้ได้นะครับ 1 คนที่ผ่านด่านสะสมทุนการศึกษาได้เพิ่ม 5,000 บาทครับ
น้องภูมิคนแรกพร้อมแล้ว ไปได้โอ้ย
มาแล้วครับภูมิครับ มาแล้ว
ภูมิใจเย็นหัวหน้าเฮ้ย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 เอ้ยมาแล้ว
หัวหน้าแก๊งมาแล้วระวัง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  ทันครับ
โอ้โห พี่จูบลงสวยมากอะพี่ น้องฟุกพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้
คนที่สองจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับฟุก
โอ้โห
ท่าทางแข็งแรงครับใจเย็นฟุกได้ครับยังได้อยู่เกี่ยวไว้เยี่ยมครับหัวหน้าจะมาแล้วครับ
ขาติดครับ
แข็งแรงมากครับ
ขาไม่ติดแล้ว
ระวังระวังลูกระวัง โอ้ย
โอ้โหโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย โอ้โห ดีใจอ่ะ
คนสุดท้ายนะครับเพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจคนนี้ถ้าทำได้ 10,000 เลยนะ
หนึ่งมือเลยครับ
10,000 เลย
สเปคครับสเปคพร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้
เล่นเพื่อให้ครับสเปคใจเย็นสเปค
ท่านพี่ชุบ
ข้ามเลยครับ
ห้ามไป
โอ้ โห
โอ้ย
เราอยากให้น้องๆให้อะ เอางี้ดีกว่าครับอนุบาลพิษณุโลกผมขอคุณครู1 คนครับ และตอนนี้นะครับที่ประจำอยู่บนเวทีครับปรบมือต้อนรับครูเอกครับ
คุยพร้อมแล้วไปได้
มาแล้วครับครูเอกครับ เส้นแรกได้ไหมครับครูเอก
หัวหน้าแก๊ง
ยังได้ครับยังได้
มาแล้วโอ้ย
ไม่น่ามีปัญหาครับ ไม่น่ามีปัญหาครับครูเอกครูเอกครูเอก ก้าวขาก้าวขา ทำได้ครับครูเอกทำได้ทำได และในด่านของโอวัลตินนะครับเราสามารถเล่นเพื่อให้สะสมทุนศึกษาได้เพิ่ม 10,000 บาท
เย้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 
ร่วมส่งเสริมทุกความสามารถของน้องๆกับไอศครีมวอล
และในด่านของไอศครีมวอลด่านนี้นะครับเราทดสอบความรู้ใจระหว่างครูยากับลูกศิษย์คือโน้ตใบพลูและก็ไมายว่าจะซักซ้อมทีมเวิร์กมาดีขนาดไหนครับครูยาเตรียมพร้อมยังไงครับวันนี้ฝึกซ้อมมากี่ปีเพื่อวันนี้
ผมซ้อมมาประมาณ1 อาทิตย์ครับผมมั่นใจครับว่าลูกศิษย์ผมเนี่ยมองตารู้ใจครับ
นี่
ว่างั้น
ลูกศิษย์คนไหนก็ได้
คนไหนก็ได้ครับมองตารู้ใจครับ
ขอลูกศิษย์ตัวแทนใครก็ได้ยืนคนหนึ่งยืนคนหนึ่งครับยืนคนหนึ่งครับยืนคนหนึ่งครับเอาตัวเล็กตัวเล็กครับเอาลุกขึ้นยืนลูกแล้วเชิญเชิญเชิญครูยาครับผมนับ1
ตัวเล็กยืนเลยลูก
2 3เอาให้ตรงตัวนะตรงตัวนะเตรียมตัว
ครูมองตาก่อนครูมองตาก่อน
มองตามองตามองตารู้ใจรู้ใจ1 2 3
ครูมองตากับเด็กคนไหนครับ อ๋อคนนู้นอ๋อ
จะรอดไหมครับเกมนี้ รับบอลได้1คนสะสมทุนการศึกษาได้เพิ่ม 5,000 บาทนะครับ
เพราะฉะนั้นครูยาและน้องโน้ตพร้อมแล้วเตรียมตัว ไหลได
มาแล้วครับ
้
จึ๊บโน้ตกำลังจะลงมาแล้วครับโน้ตลงมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
มาคุยาแรงเกินไปครับแรงเกินไป้
โอ
คนที่สองครับ
น้องใบโพพร้อมแล้วเตรียมตัว ระวัง และก็ มาเล
รับได้ไหมใบพลูจะรับได้ไหมใบพลูมาแล้ว
ย
แรงเกินไปครับแรงเกินไป คนสุดท้ายครับ
เขาชื่อว่าน้องไม้
เล่นเพื่อให้หัวหน้า
ครับ
คนนี้
1 บาทนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อ 1,000 บาท
ไม่ใช่
10,000 บา
10,000 บาทครับทำได้ครับเล่นเพื่อให้ครับ
ท ถ้าพร้อมแล้ว น้องไม้เตรียมตัว แล้วก็ มาได้
มาแล้วครับน้องไมค์ครับ
กระดึบ มาแล้วครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับและในด่านของไอศครีมวอลนะครับพวกเราสามารถเล่นเพื่อให้เพื่อนๆ3จังหวัดชายแดนใต้ได้อีก 10,000 บาท
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยสแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ Unilever Food Solution กลุ่มบริษัทฮอนด้าในประเทศไทย โอวัลติน ไอศครีมวอล
ด้วยความมุ่งมั่นของน้องๆโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับวันนี้พวกเราเล่นเพื่อให้เพื่อนๆ3จังหวัดชายแดนใต้ได้ทุนสะสมเพิ่มอีก 37,000 บาทรวมเป็นยอดรวมตอนนี้ 107,000 บาทครับ
โอ้โห เยี่ยมมาก
และวันนี้พี่ซุปมีของที่ระลึกจากสแน็คแจ็คโครงการโภชนาการเต็มร้อยโดยบริษัท Unilever Food Solution โครงการสปท Honda วิ่ง31ขาสามัคคีโดยกลุ่มบริษัท Honda ในประเทศไทยโอวัลตินและไอศครีมวอลมอบให้กับกองเชียร์จ้า
เย
และน้องๆนะครับอยากร่วมกิจกรรมกับ
้
Facebook ของซูเปอร์จิ๋วตอนนี้มีกิจกรรมวันแม่ร่วมสนุกกันได้นะครับ search คำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้เต็มที่เลยนะครับพบกันใหม่กับรายการซูเปอร์จิ๋ววันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าวันไหนหัวหน้า
วันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดือนตุลาค
อ้าว
มพบกันนะครับกับซูเปอร์จิ๋วรายการพิเศษวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสุขสันต์วันแม่ เย้ บ๊ายบาย
ครับผมในนามโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับ รู้สึกภูมิใจนะฮะภูมิใจที่มีส่วนร่วมในเกมเล่นเพื่อให้นะครับเราเป็นชาวเหนือนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับเพราะว่าเราจะอยู่ภาคไหน เราก็คนไทยเหมือนกันขอเป็นกำลังใจให้ครับ
เด็กคือทุกๆคนถ้ายังจำได้ เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว